สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคำทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์กับบุหงาฮีลใจนะคะ และในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมกันค่ะ สัปดาห์นี้ดวงดาวจะโคจรมาส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ ชาวกุมในสัปดาห์นี้ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ โคจรอยู่ในเรือนวินาศภพแห่งความลับ การสูญเสีย อาจทำให้คุณต้องเผชิญกับความท้าทาย หรือมีเรื่องที่ต้องแก้ไขปัญหาเบื้องหลังที่ยังไม่เปิดเผย แต่ก็เป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นค่ะ ช่วงนี้จึงเป็นช่วงเวลาของการปรับตัว เรียนรู้จากอุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามา และการจัดการกับเรื่องราวที่ไม่คาดฝันอย่างมีสติ เรื่องเด่นๆ ดีๆสำหรับราศีนี้ คุณมีโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองจากสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน แก้ไขปัญหาที่ค้างคาให้สำเร็จ และได้รับบทเรียนที่มีค่า ควรใช้ความสามารถในการวิเคราะห์ และการปรับตัวของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ เรื่องการงาน งานประจำอาจมีเรื่องที่ต้องแก้ไขปัญหา หรือจัดการเรื่องที่ไม่เปิดเผยอย่างลับๆ ควรใช้ความรอบคอบและอดทนในการทำงาน เพราะการแก้ไขปัญหาเหล่านี้จะนำมาซึ่งประสบการณ์ที่มีค่า เจ้าของธุรกิจ ควรระวังเรื่องข้อตกลง สัญญา หรือการลงทุนที่ยังไม่ชัดเจน ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจใด ๆ และระวังการถูกหลอกลวงหรือการทุจริต ฟรีแลนซ์อาจได้รับงานที่ต้องใช้ความอดทน และความละเอียดรอบคอบในการทำงาน อาจมีงานที่ต้องทำเบื้องหลัง หรือเป็นงานที่ไม่เปิดเผย คนที่กำลังตกงานหรือหางาน อาจต้องใช้เวลาในการหางานที่เหมาะสม ควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการสัมภาษณ์ และเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ ที่อาจไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ทั้งหมด การปรึกษาผู้รู้จะช่วยได้ เรื่องการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง มีรายรับเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็มีรายจ่ายที่ไม่คาดคิด หรือรายจ่ายที่เกี่ยวกับหนี้สินที่ต้องจัดการ ควรวางแผนการเงินให้รัดกุม และหลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชคใหญ่ ๆ หรือการให้ผู้อื่นยืมเงินโดยไม่มีหลักประกัน เรื่องความรัก คนโสดยังไม่มีเกณฑ์โดดเด่นในเรื่องความรักนัก ควรเน้นการดูแลตัวเองและปรับปรุงบุคลิกภาพไปก่อน การเข้าสังคมอาจนำมาซึ่งการเรียนรู้ แต่ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ความรักจะโดดเด่น คนมีคู่ อาจมีความเข้าใจผิดเล็กน้อย หรือมีเรื่องที่ต้องจัดการร่วมกันเกี่ยวกับความลับ หรือเรื่องที่ไม่สบายใจ ควรใช้เหตุผลและใจเย็นในการพูดคุยกัน เพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างความเข้าใจ เรื่องโชคลาภยังไม่โดดเด่นในเรื่องโชคลาภจากการเสี่ยงโชคค่ะ ควรเน้นการสร้างรายได้จากงานประจำหรือการประหยัดจะดีกว่า การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงควรหลีกเลี่ยง เรื่องสุขภาพ ระวังความเครียดสะสม อาการเจ็บป่วยที่หาสาเหตุยาก หรืออาการเกี่ยวกับระบบประสาทและกระดูก ควรหาเวลาพักผ่อนและคลายเครียดบ้าง เช่นการทำสมาธิ การอ่านหนังสือ หรือการทำกิจกรรมที่คลายเครียด เรื่องบริวาร บ้าน รถ ทรัพย์สิน บริวารอาจมีปัญหาที่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ การจัดการเรื่องทรัพย์สินยังคงต้องระมัดระวัง อาจมีเรื่องที่ต้องซ่อมแซมหรือปรับปรุงบ้าน ควรให้ความสำคัญกับการซ่อมบำรุง เรื่องต้องระวัง การตัดสินใจที่รีบร้อน หรือการหลงเชื่อคนง่ายในเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองหรือการลงทุนที่ไม่ชัดเจน อาจนำไปสู่ปัญหาได้ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ และระวังการถูกหลอกลวง หรือการเข้าใจผิดจากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน บุหงาเป็นเพียงผู้เล่าเรื่องที่สร้างขึ้นจาก AI นะคะคำทนายดวงเป็นแบบดวงรวม ไม่เฉพาะเจาะจงผู้ใด อาจตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้รับเอาพลังงานดีๆ ไปใช้และตั้งรับทำความดี ระมัดระวังในส่วนที่ให้สังเกต แต่หากคุณอยากรู้ดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก พร้อมคำแนะนำตรงจุด สามารถดูช่องทางติดต่อในช่องคำอธิบายด้านล่างคลิป เพื่อดูดวงแบบส่วนตัว เฉพาะตามวันเดือนปีเกิดของแต่ละคน แล้วเรามาวางแผนชีวิตให้มั่นคงและปังไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ รักษาใจให้สดใส แล้วดวงจะสดใสตามนะคะ สวัสดีค่ะ